สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Fahfee Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้คลิปที่ฟ้าจะทำเป็นบรรยากาศเกี่ยวกับหอเก่านะคะ บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์กำลังตกดินนะคะ ทุกคนก็ประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นนะคะ เป็นช่วงที่อากาศกำลังดีแสงอ่อนๆนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะว่าบรรยากาศหอเก่าของเราเป็นยังไงไปค่ะสำหรับตึกที่นี่นะคะจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตึกด้วยกันนะคะสำหรับพื้นที่ของหอเก่าเนาะซึ่งตึกทั้งสี่ตึกนี้จะสูงสี่ชั้นนะเท่านั้นนะทุกคนสำหรับระบบรักษาความปลอดภัยเราก็จะมีระบบสแกนใบหน้านะคะแล้วก็จะมีรปภนั่งเฝ้าประจำนั่งเฝ้าตึกให้นะคะทุกคนส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะก็จะมีแม่บ้านที่คอยทำความสะอาดตึกนะคะคือเอ่อทีวีห้อง study room ใช้ในการทำกิจกรรมนะคะที่กดน้ำที่กดน้ำร้อนนะคะและยังมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญด้วยนะคะทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหอสองนะคะส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นหอหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับหอเก่านะคะหรือว่าตรงที่หอเก่าอยู่นะคะเขาจะมีเครื่องเล่นออกกำลังกายให้เราเล่นด้วยนะคะทุกคนคือดีมากบอกเลยแต่หอใหม่ยังไม่มีนะคะ
다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine.
อันนี้ก็จะเป็นประตูที่เข้าหอนะคะก็จะมีระบบสแกนใบหน้าให้เรานะคะ
I miss you baby.
อ๋อหอสองตรงนี้มีเครื่องปริ้นให้เราด้วยนะคะเป็นเครื่องปริ้นของเอ่อ ดับเบิล เอ นะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของห้อง study room นะคะที่เดินเข้าไปกระจกก็จะมีตู้กดน้ำเอ่อเครื่องทำน้ำร้อนนะคะทุกคนสามารถกดน้ำร้อนได้นะคะมาเสียบปลั๊กเนาะในส่วนต่อไปก็จะเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะซึ่งแต่ละตึกก็มีประจำตึกเลยนะคะแล้วที่สำคัญเลยอันนี้ส่วนประตูข้างหลังนะคะก็จะเป็นห้องครัวนะคะในนี้ก็จะมีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะคะทุกคนห้องที่อยู่หลังเครื่องซักผ้าไปนั่นคือห้อง study room นั่นเองค่ะอันนี้คือวิวหลังหอสองนะคะทุกคนมองไปก็จะเห็นตึกใหม่นะคะถ้าเราขึ้นไปชั้นสูงกว่านี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมหลังหอนะคะ
조금은 서툴렀던 그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼.
ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะซึ่งครัวเขาก็มีเตาแก๊สมาให้นะคะทุกคนอาจจะมีกระทะมีมีดมีเขียงหรือว่ามีตู้ก็แล้วแต่ตึกตามที่เราพูดไปในครั้งแรกนะคะทุกคน
우리 헤어 던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의
ส่วนนี้ก็จะเป็นห้อง study room ที่เราพูดไปนะคะ study room ก็จะมีทีวีสองตัว แล้วก็มีแอร์ให้นะคะ ซึ่งข้างในพี่เขาทำงานอยู่เราก็เกรงใจพี่เขานิดนึงนะคะ ค่าสำหรับค่าหอของหอเก่านะคะ ถ้าเราอยู่สองคนต่อหนึ่งห้องนะคะ สองคนก็คือ ห้าพัน นะคะ ต่อคนต่อเทอมนะคะทุกคน ถ้าอยู่สามคน เอ่อ สามพันห้าร้อย นะคะ ต่อคนต่อเทอมเช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกเตารีด เอ่อ โต๊ะรีดผ้านะคะ ที่เราพูดถึงเนาะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องนะคะ ซึ่งในห้องจะมีโต๊ะอ่านหนังสือให้เราสองโต๊ะนะคะ ตู้ใส่เสื้อผ้าสองตู้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีเตียงนะคะ อาจจะเป็นเตียงเดี่ยวหรือว่าเตียงสองชั้นก็ได้นะคะ ซึ่งเห็นตึกตึกนู้นไหมไกลๆนู่นก็คือเป็นหอใหม่นะคะทุกคน วิว เอ่อ จะเห็นภูเขาสวยงามมากนะคะ ในช่วงหน้าหนาวที่ไม่ใช่ พี เอ็ม นะคะทุกคน
You lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need.
สำหรับคลิปวันนี้การพาทัวร์เอ่อหอเก่าบรรยากาศในช่วงยามเย็นของหอเก่านะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เจอกันคลิปใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ฟ้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
Tears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me, so I can come closer to you. Take